สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่อง ตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้นะครับก็อยู่ที่แก่งบางระจันนะครับตอนนี้ แมงกะบี้ก็พา FC นะครับมาเที่ยวชมแก่งบางระจันนะครับเพราะว่าเหลือเวลาแค่วันเดียวก็คือวันนี้ นะครับ พรุ่งนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะเดินทางกลับกำแพงเพชรแล้วนะครับช่วงเช้านะครับทุกคน เดี๋ยวจะพา FC ไป ชมแก่งบางระจันกันนะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับที่แก่งบางระจันนะครับทุกคน ก็น้ำใสครับ ตอนแรกผมคิดว่าน้ำขุ่นนะ แต่ว่าโอเคน้ำใสอยู่ เพราะว่าเมื่อวานก่อนนะครับฝนตกหนักมากนะครับ ระดับน้ำนี่เยอะมากนะครับ โอ้ โหดอกไม้ นี่ครับ สีเหลืองนะครับ สุดยอดครับธรรมชาติที่สวยงามนะทุกคนนะ เสียดายนะครับมันข้ามไปไม่ได้ครับ <laughs> มันไม่มีอะไรข้ามไปครับแต่ว่าฝั่งนู้นก็สวยนะแต่ว่ามันข้ามไม่ได้นะฮะ ไม่รู้จะข้ามยังไง ถ้าข้ามต้องหาไม้หรืออะไร <coughs> ข้ามไปนะครับ โอ้นะครับริ้วสวยนะครับ น้ำใสน่าเล่นนะครับแต่ว่าไม่รู้มันลึกหรือเปล่านะครับ ก็ คิดว่าน่าจะลึกแหละนะครับ เดี๋ยวเราก็พาชม บรรยากาศนะครับรอบๆตรงนี้นะครับ <coughs> ว้าวผีเสื้อนะครับแต่ว่าผีเสื้อตัวน้อย นะครับ เราก็ผ่านดงหญ้าไปนิดนึงนะครับ ดีนะครับมันยังเลาะนะครับ ยังเลาะเดินมาถ่ายได้นะครับ ถ้าอยู่แต่ข้างบนเนี่ยเราเดิน ไม่เห็นข้างล่างนะครับ เนี่ยเราก็เดินตามโขดหินข้างๆเอา ปึ๊บปึ๊บ โอ้นี่นะครับ พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พามาดู อีกสักครั้งหนึ่งนะครับแก่งบางระจันนะครับ ฝั่งนู้นน่ะอยากไปมากเลยครับฝั่งนู้นโขดหินสวยครับแล้วก็น้ำน้อยด้วยนะครับตรงนู้นน่ะสวยนะครับ แต่ไม่รู้จะข้ามไปยังไงนะครับ ไม่รู้จะข้ามไปอย่างไร โอ้ ฝั่งนี้น้ำไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ถ้าฝั่งนี้น้ำสวยเพราะว่า มันมีโขดหินมีแบบ น้ำตกมันไหลแรงนะฮะ ก็เป็นป่าข้างนะครับ โอ้ นะครับทุกคน สวยงามนะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติที่เราชอบมากๆเลยนะครับ <coughs> ก็แมงกะพรุนก็ถือว่าโชคดีนะที่แบบว่าเขาอยู่ที่ เขาค้อแล้วอยู่ใกล้ๆกับแก่ง บางระจันเนี่ยก็คือว่า ไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับ มาเที่ยวที่บ้านตัวเองก็มีแหล่งธรรมชาติเนาะ คือผมข้ามไปตรงนู้นไม่ได้นะครับทุกคนนะถ้าข้ามไปตรงนู้นได้นะสวยเลยนะครับ นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะข้ามยังไง นะครับ ข้ามไม่ได้แต่ตรงเนี้ยข้ามได้ นะครับเพราะว่าน้ำมัน น้อยตรงเนี้ยนะ ฮึบ เอาละ โอ้นะครับนี่ น้ำใสครับ อย่างนี้โอเคหน่อยเนาะน้ำใสเนาะ ว้าว น้ำมันแรง FC นะครับมันแรงจริงนะเนี่ยนะครับ เนี่ย ออกซิเจนในน้ำเยอะนะครับเพราะว่าน้ำมันไหลมาแล้วเป็นฟองเต็มเลย เนี่ยตรงนี้สวย เป็นริ้วๆๆเลยนะครับ เสียดายที่ฝั่งนู้นน่ะข้ามไปไม่ได้นะครับเสียดายจัง คือตรงนู้นน่ะน้ำมันน้อยไงแล้วหินมันเยอะ มันเหมาะสำหรับการเดินไปแช่นะครับแต่ตรงเนี้ย น้ำมันเยอะครับ มันแช่ไม่ได้ครับไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหนนะครับอันตราย ปึ๊บ โอ้นะครับนี่สวยงาม ผมอยากให้หลังบ้านของตัวเองน่ะมีแก่งน้ำอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าผมอยู่ภาคกลางไม่มีภูเขาครับ ก็เลยไม่เห็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ โอ้ริ้วสวยมากเลยครับ แมงหวี่ก็เยอะครับแมงหวี่ก็เยอะ สวยงาม FC เป็นไงบ้างครับดูธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวถ้าผมกลับไปบ้านแล้วก็ไม่ได้ถ่ายแบบนี้นะครับ เราไม่มีแบบนี้ให้ถ่ายเนาะนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปนั่งทำข่าวของเราไป นะครับหาคลิปอะไรที่ คนสนใจนะครับก็ต้องหาประเภทนั้นนะครับเพื่อยอดวิวนะครับ นี่แดดออกมาสวยเลยครับ ไม่ร้อนหรอกครับ โอ้สวยจริงๆนะครับมุมนี้สวยมากครับ เอาเปลมานอนเนาะทุกคนเนาะ นะครับหรือเอาแค่ไม้ไผ่มาตั้งแล้วก็นอนโอ้ยสบายนะครับเย็นสบาย เนี่ยเรามีต้นไม้ครับทุกคน ที่บอกว่าไม่ต้องกลัวร้อนเรามีต้นไม้ไง เนี่ยเรามีต้นไม้ เราก็หลบร้อนตรงต้นไม้นี่ไง นะครับ เนี่ยเย็นแล้วครับทุกคน สวยๆนะครับ ก็ต้นไผ่นะครับ สดชื่นครับ FC ครับได้เห็นต้นไม้ได้สัมผัส ได้อยู่ใต้ต้นไม้ ผมสูดอากาศหายใจแบบเต็มปอดเลยครับ ก็คือไม่มีมลพิษนะครับ ได้ออกซิเจน 100% เลยนะครับทุกคน ถือว่าเป็นแหล่งธรรมชาติที่สวยงามมากครับแก่งบางระจันนะครับ น้ำจะเยอะช่วงหน้าฝนนะครับแก่งบางระจันนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยน้ำก็จะลดน้อยลงเพราะว่าฝนมันไม่ตกแล้วไง นะครับ แต่ว่ามันก็มีตาน้ำอยู่ข้างบนภูเขาอะนะครับแต่ระดับน้ำจะน้อยกว่านี้นะครับ ธรรมชาติที่สวยงามครับทุกคน และนี่ก็คือแก่งบางระจันนะครับ สวยงามจริงๆ มากครับ บรรยากาศตอนนี้คือชอบมากๆเลย มีต้นไม้นะครับ ได้ฟังเสียงน้ำไหล น้ำน่าจะเย็นนะครับ นะครับทุกคน แต่ช่วงนี้คือไม่ใช่ช่วงท่องเที่ยวนะคนก็เลยไม่ค่อยมาเที่ยว น้ำยัง อากาศเย็น ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ น่าเล่นน้ำนะครับทุกคนนะครับ น้ำมันน่าเล่นจริงๆนะแต่ว่า น้ำมันเชี่ยวมาก ถ้าเล่นต้องเล่นฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นน้ำน้อยหินมันเยอะครับเสียดายที่ข้ามไปไม่ได้ ยืน เย็นมาก เนี่ยคลื่นมันไม่ค่อยมีครับ ถ้ามีก็เป็นน้ำ ดีแล้วครับดีแล้วมีคลื่น แต่ที่นี่แบบสุขภาพจิตนะ ธรรมดาห่างไกล ธรรมดาไกลเป็นแบบนี้ ข้ามตกน้ำ มันต้องเข้าเมืองเหมือนกัน นี่ครับได้มาสัมผัส เป็นทางที่ต่อ ครับก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสดชื่นไหมครับแมงกาบี้ก็พา FC มาเที่ยวรับชมแก่งบางระจันกันนะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับ ว่าแมงกาบี้จะไปที่ไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ